ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูวิธีการวาดรูปนะครับ วาดด้วยเทียนนะฮะ หรือการทำผ้าบาติกนี่เอง ว่าการขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องวาดรูปด้วยเทียนก่อนนะฮะว่าเราอยากจะได้ลวดลายแบบไหนนะฮะ มาดูฝีมือช่างของที่นี่นะฮะเมืองไม้บาติกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด เนี่ยครับ เราก็ต้องวาดลวดลายก่อนนะฮะ นี่ก็จะเป็นการลงเทียนนะครับ อุปกรณ์ที่เขาใช้ก็จะเป็นที่เราเห็นนะฮะมันจะเป็นคล้ายๆปากกาแล้วก็จุ่มจุ่มเทียนมาเขียน นะครับ
ได้ป่ะ